เอาหวัดดีพี่น้องมื้อนี้บ่มีไม้ บ่ได้เอาไม้มานำอยู่ไฮ่อยู่นามื้อนี้พบปะกับทนง channel เนาะครับมื้อนี้มา อยู่บ้านพี่น้องกินลาบหมูมื้อนี้วันที่29วันจันทร์ที่29วันสำคัญก็ปิดไปอีกมื้อหนึง ก็ ขอเชิญพี่น้องมากินลาบหมูนำกันพี่น้องลาบสุกมื้อนี้เฮาบ่กินดิบแล้ว เพราะว่าดิบมันบ่สุกเนาะพี่น้อง <laughs> มื้อนี้บ่ได้ประมาณบ่มีประมาณเนาะครับวันที่29จันทร์ที่29มามามาพี่น้องมาทนงมาแล้ว channel กับมานำกินลาบหมูนำกัน มื้อนี้สายเดียว เนาะครับสายเดียว มา มาลาขี้นกกินแซ่บๆเลยมื้อนี้เสียงบ่ดังปานใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง มาเวลากินข้าว
ไปบ่ทันได้หรืออะไร
แม่ไปหา
ลูกหลานมาหา
มาเด้อแม่แม่ยังพี่
ออกแล้วลาบหมู โอ้ยแซ่บพี่น้องเลย
ลาบหมูแซ่บอยู่แต่ว่าบักลูกป้าโอ้เฮ็ด มาไปเรียนน้ำยากิน ถ้ากินบ่มีหมู่จากข้างนอกไปเรียนนำ
แล้วจุนบอกมันตกไอ้บอกจุมาซิมบอก
ยากินบ่มีหมู่เลยบอกว่าที่มาเอิ้นข้อยไปเล่นนำ
ก็จังว่าเนี่ยคือมาซิมบอก
เอาเจ้าออกคลิปนู่นเด้
บอกมันแห้งก็สิได้
เจ้าเว้าคลิปดูมันเลยบ่เว้าแฮง
อ๋อแซ่บคักพี่น้องครับ โอ้แซ่บพี่น้องปลอดภัยสุกมื้อนี้สุก
ไป
โอ้เผ็ดกับพี่น้องบ้าน เอา ครับพี่น้องเอ้ย
นั่งลูกมันเฮียอะไรสินั่ง นั่งผู้เดียว
ครับเมื่อกินนก เปิดดังๆเนาะพี่น้อง เมื่อนี้บ่ได้ใส่ไม้ ปากเป่าเลย แซ่บหลาย ยินไหม
แม็กซี่ อย่าบอกแม่ เฮ้ยแม่มีข้าวคุกแบบนี้เลย เอาอีก เออ ลบลบลบเอามา เชี่ย กูสากินเร็วๆสากิน
แซ่บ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 พี่น้อง
เชี่ย ที่ทานเกียร์ไม่ยากนี่ค่ะเออมาเด้อ แม่ส่งมา ที่ค่ะ
ลาบหมู
ทำไมครับ เกี่ยวมากเกี่ยวมาก เกี่ยวมาก เอาน้ำใส่กระตามอยู่แท่น อยู่มือนี่คือบ่ได้ประเด็นใจเลยเพราะว่าเดี๋ยวมันบ่ทันได้เฮ็ดหยังจักแนวอยู่เฮียนอยู่
เวลามากินข้าวลูก
จักถ้วยจัก
หยุดเลย เรียนโรงเรียนเลย
ได้เรียนอยู่นี่ได้อยู่ลูก
ให้เรียนอยู่นี่ได้อยู่แต่ว่าถึงมื้ออื่นบ่ให้ไปเพราะว่า3 มื้อยังบ่ทันเฮ็ดหยังจักแนว
เฮ็ดเลย
ไล่ออกมา เรียนอยู่นี่ได้ ไล่ออกมาเร็ว
ไล่จังไหนล่ะก็มาซอยนี่น่ะมีอยู่คนเดียวมันสิกัดล่ะ
ไปเพราะมันบ่มีน้ำแล้วมันก็เลี้ยงเขา
แซ่บพี่น้องแซ่บ ขอกับลาบหมู
ถ้าก็เรียนอยู่เฮียนแล้วบ่ต้องไปเรียนไสมื้อนี้
แก้วมากบ่ล่ะ
นั่งนั่งนั่งพอเราไปให้คุณเกียร์เร็ว
ไม่ยัง
ไล่ออกมา
เอามันเปเปเรียกเจ็บเนี่ยนึง
หัวมันตายเอง โคตรแล้ว
มาอยู่อีกเรื่องมือล้วน
แต่ก่อนยายายสิถามเอง
แม่มาไม่อยาก
บาทนี่ มาแล้วกองเลยบัดนี้ แล้วอาการกูก็กันเนี่ย
ลูกหลาน ปัดเชียนปัดซ่านพี่น้อง
มือเด็กแม่อยู่บ้าน
เก่า เห็นอยู่ใส่กันใหญ่ แม็กมา อยากกินมาม่าต้มยำไข่
โอ้ลาบหมูแซ่บพี่น้องเลย
มาที่ไหนหลายตั้งหลายแน่ ตั้งไปนี่ลืมแม่มาหลีโลด
เนาะ เยี่ยมครับพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้ใส่ไหม ตามได้แค่ เจ้าน้องเสียล่าแล้วเจ้าแนวก็ล่าน้ำ โอ้
จะไปใส่อะไรนั่น
แซ่บหลายแซ่บหลาย
เสียคุณเนี่ยไปหาใหญ่คุณเล่นนั่งเล่นน้ำกันคุณ เสียตัวนี้ไปให้
ลูกหลานมาเล่นน้ำกันพี่น้อง เศร้าซะ บ่เงียบปานใด
มันกินบ่มึงกินบ่เบิดเก่าเขาตู้เย็นไว้ลาบเนี่ยนะ มันคืออยากกลับบ้านกินโลด ไปเด่นเฮ็ดยังจะกินไปข้าวกัน เอาเข้าตู้เย็นไว้เด้อมันสิเน่าเด้อลาบเนี่ยเด้อ
เอา
เราเกิดขึ้นเมื่อไหร่
สวัสดีครับพี่น้อง ทนงลา